ค่ะวันนี้ดิฉันอยู่ที่ศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นที่นี่เป็นศูนย์รวมของหยกชั้นดีชั้นเลิศนะคะ A-Type อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมคอลเลกชันหยกที่เป็นหยกดิบก่อนที่จะนำไปแปรรูปเป็นเครื่องประดับหรือเครื่องใช้ไม้สอยอื่นๆก่อนนะคะ ดูนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันที่ได้ท่านเจ้าของได้เก็บสะสมเอาไว้นะคะล้วนเป็น Type A ทั้งนั้นเลยถ้าอยากจะให้ดูความวิจิตรพิสดารอันนี้เป็นบางส่วนที่ได้ถูกขัดบ้างแล้วนะคะ เจียเป็นบางส่วนแล้วก็ขัดบ้างแล้ว จะเห็นได้ว่าหยกนะคะ บางครั้งเป็นก้อนใหญ่ๆ แต่ว่าเราไม่ได้สามารถจะใช้งานได้ทั้งก้อนนะคะ อย่างที่เวลาเราเห็น สีเขียวสวยๆสำหรับทำหัวแหวนนั้นบางทีต้องคัดสรรกันทั้งก้อนใหญ่เลย แล้วก็พบบริเวณที่จะไปใช้งานได้นิดเดียวแค่นั้นเอง และที่นี่นะคะไม่ต้องเป็นห่วงเลยในเรื่องคุณภาพ เพราะว่าหยกที่นี่ได้รับการ certificate จากสถาบัน GIT นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่ยืนยันรับรองเกรดของหยกใน Type A นะคะ ซึ่งหยก Type A นั้นนอกจากจะหายากแล้วและยังมีราคาสูงที่สุดในโลกด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าท่านได้มาชมศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินนี้เราจะเห็นว่า มีให้เลือกนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องคุณภาพ เพราะว่าเราคัดแต่หยกเกรด A เท่านั้น Type A เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคอลเลกชัน จิวเวลรี่แล้วก็เครื่องประดับที่ทำจากหยก Type A ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินค่ะ อ๋อ มาถึงแล้ว
ว้าวมาถึงแล้
นี่ค่ะ
ว
จาก หยกดิบเมื่อกี้ที่เราพาท่านผู้ชม
ไปชมกันมา
ไปชมกันมานะคะ ตอนนี้จากหยกดิบอันนั้น ก็จะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องประดับหยก
ค่ะ
Type A นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมกันเลยว่าข้างในมีอะไรนำเสนอบ้างนะคะ
มีอะไรกันบ้าง โอเคตื่นเต้นจังเลยตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในแล้วตื่นเต้นที่สุดเลยนะคะเพราะว่าละลานตะการตาไปหมดเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตู้แรกก่อนเลยดีกว่านะว่าจะมีอะไรบ้างเชิญค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ตื่นเต้นที่สุดเลยใช่แล้ว โอเคมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างเชิญค่ะ
แรกนี่เป็นหยก Type A เป็นประเภทสีอ่อนๆนะคะ ก็จะมีสีตั้งแต่ออกขาว ขาวเหลือบเขียวนิดๆเหลือบเทา แล้วก็ขึ้นไปทางสีเขียว คล้ายๆสีเขียวเหมือนออกเนื้อเทียนนิดนึงที่จะแกะสลักเป็นลวดลายต่างๆ ส่วนมากที่นิยมอันนี้ก็จะเป็นทำเป็นจี้นะคะ หรือจะมีเจียเป็นแบบสำหรับไว้ทำหัวแหวน
อืม
หัวเครื่องประดับอื่นๆ หรือว่าจะทำเป็นลูกปัดนะคะ
โอ้ย งดงามมากเลยนะคะ
ค่ะ
หยกเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขา ด้วยความเป็นเนื้อของเขาเนี่ยเขาดูมีธรรมชาติแล้วก็เขาดูมีความแวววาวอยู่ในตัวเขาเอง
ใช่ค่ะแล้วก็หยกเนี่ยเป็นเหมือนยาชนิดหนึ่งด้วยคืออยู่ใกล้ติดชิดเป็นหินนำโชคเป็นหินมงคลหินแห่งชีวิตนะคะเวลายิ่งใช้ก็จะยิ่งเงางาม
เหมือนเขามีชีวิตนะคะเมื่อเขา
ใช่ค่ะ
มาอยู่กับตัวเรา
ค่ะอันนี้ประเภทแรกอย่างที่เราเห็นหยก Type A สีประเภทอ่อนเดี๋ยวเราจะเคลื่อนมาที่ตู้นี้
ค่ะ ตู้ที่สอง
ค่ะที่ตู้ที่ 2น้องอูลอง close up ให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะคะพอสีเข้มขึ้นมานะคะจนเข้มถึงระดับหนึ่งจะมีสีเข้มเขียวระดับหนึ่งที่เราเรียกว่า หยกจักรพรรดิก็จะมีสีเขียวเข้มมากๆอย่างที่อันที่เห็นใช่ค่ะจะเขียวสวยทีเดียวนะคะ
อย่างนี้นี่เองนะคะ อ๋อ โอ้เพิ่งเห็นนะคะใกล้ชิดมากเลยอย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าหยกจักรพรรดิ
จักรพรรดิใช่ค่ะ
โอ้โห
นอกจากหยกสีเขียวแล้วหยกก็ยังมีหยกสีน้ำตาลทางด้านซ้ายมือไปทางนู้นนะคะมีตั้งแต่
แบบนี้นี่เองค่ะ
สีออกเนื้อออกน้ำตาลออกส้ม นะคะแล้วก็เหลืองส้ม
อืม ธรรมชาตินี่เขาช่าง
เป็นธรรมชาติค่ะหยกมีหลายหลากสีใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิจิตรมากเลยนะคะอาจารย์ หยกเนี่ยกว่าเขาจะก่อกำเนิดขึ้นมาเนี่ยทราบว่าเขาต้องใช้เวลาเป็นล้านล้านปี
หลายล้านล้านล้านปีค่ะ
โอ้โหว้าว แล้วที่นี่นะคะเมื่อกี้ที่พาท่านผู้ชมไปดูมาแล้วว่าเรามีแหล่งหยกดิบที่เยอะมหาศาลขนาดนี้นะหยกทุกชิ้นในห้องนี้เรียกว่าร้านถ้ำหยกเนี่ยเป็นไทป์เอทั้งหมด
เราคัดเลือกหยก Type A มาทั้งหมดเพื่อจะทำเป็นเครื่องประดับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ ต่างๆที่จะตอบสนองผู้บริโภคนะคะก็เลยไม่อยากจะให้เกิดความที่จะต้องสับสนแล้วก็กังขามากก็คือเราจึงเลือก Type A ทั้งหมดแล้วก็ Certified Type A มาเพื่อจะทำออกมาเป็นเครื่องประดับสวมใส่ด้วยความมั่นใจว่าท่านได้ของแท้หยกแท้ Type A
โอ้เรียกว่ามาที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเนี่ย
นะคะ ซึ่งเป็น Type ที่ดีที่สุดของโลกนะคะ
ค่ะได้มาดูนะคะหยกโบราณเยอะแยะมากมายแล้วก็ชมเสร็จแล้วก็เข้ามาช้อปปิ้งที่ห้องนี้เป็นหยกไทยเอที่สามารถนำไปฝากคนที่คุณรักได
ค่ะ รักได้และส่วนตู้นี้นะคะอันนี้ก็จะเห็นไม่บ่อยนักจะเป็นหยกดำอันที่จริงแล้วพอเราเรียกหยกดำเพราะว่าภายนอก
้
physical เวลาเรามองเห็นเราจะเห็นเป็นสีดำเลยแต่พอเวลาเราส่องเนี่ยจะมีเนื้อบางส่วนที่โปร่งแสงเราจะเห็นแสงโปร่งออกมาเป็นสีเขียว
ค่ะอาจารย์
ซึ่งอาจารย์เอ๋เคยทำครั้งหนึ่งนำชมหยกจักรพรรดิหยกสีดำที่เป็นพระที่นั่งของเฉียนหลงฮ่องเต้นะคะที่มีแจกันสูงๆแล้วเราเอาแสงไฟฉายส่องก็ยังทั้งที่แจกันดำทั้งแท่งเลยพอส่องไฟไปในตรงขอบยังเห็นแสงสีเขียวลอดออกมา
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวสาธิตให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่างชิ้นนี้นะคะเดี๋ยวจะทดลองให้ดูเวลาที่เราเห็นไหมคะเป็นสีดำเฉยๆเลยเป็นสีดำทั้งแท่งเลยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะแต
โอเค โอ้ โอ้ใช่ค่ะอาจารย์ถ้าดูด้วย
่
กายภาพด้วยตาเนี่ยนะเห็นเลยว่าเป็นสีดำ
ใช่แล้วทีนี้เราจะทราบยังไงว่าเป็นหยกนะคะเราก็จะส่องเพราะเขาจะมีความโปร่ง ในบางส่วนที่เราจะเห็นไหมคะว่าเป็นสีเขียว
โอ้นั่นไง เป็นสีเขียวที่ลอดออกมา
ลอดออกมาเล็กๆนะคะเห็น
โอ้โหแล้วโปร่งแสงด้วยแล้วแสงที่ส่องผ่านมาให้สีเขียวนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะเรียกว่าหยกดำค่ะ
โอ้ Amazing มากค่ะ เรียกว่าหยกดำคือมันเขียวจนดำ
ดำ ต้นดำ
โอ้นี่
แต่ว่าส่งความโปร่งแสงยังคงอยู่เหมือนเดิม
มูลค่านี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ไม่ต้องนับค่ะไทป์ A เนี่ยปกติอ่ะ
เออ ค่ะ
มูลค่าสูงมากอยู่แล้วแล้วก็หายากอยู่แล้วนะคะแต่ในถ้ำสต็อกหยกดิบของทางศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินเนี่ยก็เป็นคอลเลกชันสะสมหยกดิบ จากรุ่นสู่รุ่นมา มากมายเลยแล้วก็เริ่มที่จะเอาออกมาทำ การันตี certificate นะคะแล้วก็ผลิตออกมาเป็นเครื่องประดับ
ใช่ค่ะ
เพื่อตอบสนองความต้องการของท่านผู้ ชื่นชอบในหยกนะคะ
ผู้ที่รักในหยกนะคะทราบว่าท่านเจ้าของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินประสงค์ที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสใส่หยกนะคะเยอะๆนะคะก็เลยเอาผลิตจากหยกดิบมาแล้วก็มาแปรรูปแล้วก็เป็นโครงการสร้างเงินสร้างงานให้กับ
ผู้ที่รักในหยก ครับ
ผู้ที่ลำบากในช่วงโควิดนี้ด้วยนะคะเพราะว่าช่างอัญมณีต่างๆเนี่ยเขาตกงานค่ะอาจารย์ เขาตกงาน
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะผลิตภัณฑ์จากตรงนั้นเคลื่อนมาในส่วนนี้เราก็ยังไม่ให้เสียคุณค่านะคะหยกเราก็ยังเอามาทำเป็นกัวซาได้อีกกัวซาหย้กที่เห็นนี่นะคะแต่เห็นเป็นกัวซาก็จริงแต่เราใช้หยกไทเอทำ
โอ อันนี้เอาไว้ ค่ะกัวชาที่เขาเอาไว้ดูแลผิวหน้าใช่ไหมคะอาจารย์
ผิวหน้าแล้วไว้ขูด
โอ้
รักษาสุขภาพผิว
เห็นมุมนู้นของอีกด้านหนึ่งมีลูกกลิ้ง jade roller ด้วยเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะคะเราไล่ค่อยๆไล่ไปทีละตู้ค่ะ
ค่ะ มาดูกัน
ตู้นี้เริ่มเข้ามาสู่เครื่องประดับของ สุภาพสตรีละ
อันนี้เป็นเครื่องประดับก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะคะแล้วก็งานฝีมือแล้วใช้ช่างฝีมือที่มีความสามารถนะคะความรายละเอียดเล็กๆเนี่ยอย่าง ผีเสื้ออย่างเงี้ยนะคะ
โอ้น่ารักมากเลยนะคะ
จะเห็นค่ะมีความน่ารักแล้วก็งานละเอียดฝีมือดีมากนะคะแล้วยังเป็นมีแบบเป็นพระพุทธรูปเล็กๆนะคะอย่างเป็นพระสังกัจจาย ยังเห็นรายละเอียดล้อมเพชรนะคะ
โอ้ อยู่ห้องนี้ทั้งวันก็ไม่เบื่อนะคะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ ต้องมาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็มาลองเลือกดูต้องมีชิ้นที่ท่านพอใจและหยกก็เลือกท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
หยกเลือกเจ้าของก็ต้องมีปิ๊งปังกันบ้างลองมาชมดูว่ามีชิ้นไหนที่แบบปิ๊งกันนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะหยกเนี่ยเขาบอกว่าจะตามหาเจ้าของ พอเรามาดูแล้วถ้าเรารู้สึกเราชอบชิ้นไหนแสดงว่านั่นแหละค่ะเราจะมีความสัมพันธ์กันมาก่อน
ใช่
เขาบอกว่าใส่หยกแล้วมีความสุขนะคะอาจารย์
นอกจากปกตินะคะ
จริงว่า
เราก็จะมีคือกำไลหยกเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วที่นี่เนี่ยกำไลหยกเราจะคู่ไส้ไว้ให้เลย
ค่ะ
นะคะ มาคู่กันเลยคือเป็นไส้ของเขาปกติแล้วเวลาส่วนมากคนทำกำไลหยกก็จะแยกไส้หยกไปทำ
อ๋อ อ๋อ
อย่างอื่น
เรียกว่าได้กำไลแล้วก็ได้ข้างในไปด้วยข้าง่ในเนี่ยเอาไป
ใช่ ใช ค่ะ ทับกระดานค่ะได้ค่ะ
ทำประกอบเป็นเข็มขัดก็ได้หรือว่าจะเอาไป
ใช้ประโยชน์อื่นก็ได้ค่ะใช่
ใช้ประโยชน์อื่นไว้ถูใบหน้าก็ได้
ใช่ค่ะ
นี่คอลเลกชันอะไรคะอาจารย์
นอกจากนี้ยังทำเป็นถ้วยน้ำชานะคะถ้วยน้ำชาหยกเล็กๆสำหรับส่วนตัวชื่นชอบ ถ้าใครชื่นชอบหยกก็ดูแบบ
น่ารักมาก
luxury มากๆเลยนะคะก็มีหลายสีนะคะอย่างสีขาวขาวเทาอันนี้น่ารักมากเลยดูเป็นสายดู unique มากคือ
เขามีความใส
ผู้ที่ชื่นชอบความ luxury ส่วนบุคคล <laughs> เราต้องเรียกแบบนี้ดีกว่านะคะก็เป็นแบบถ้วยชาเฉพาะตนนะคะแล้วเราก็ยังเอามาทำเป็นตะเกียบค่ะ
โอ
ตะเกีย้
ชุดนี้พิเศษมากเลย
บหยกชุดพิเศษที่สุดเลยนะคะแล้วก็เป็นจานด้วยเดี๋ยวจะให้ดู
ค่ะ
จานนะคะ มีน้ำหนักนะคะหนักทีเดียวละค่ะจานใบนี้หนักเลยล่ะค่ะ
โอ้ เก๋ไก๋มากเลยนะคะมี
ลายสวยด้วยค่ะ
จานแล้วก็มีตะเกียบเอาไว้
นี่จะทำให้เราอยากทานอาหารมากขึ้น
สำหรับทานอาหารกลางวันใช่อาจจะทำให้อาหารนั้นดูน่าทานแล้วก็
ส่วนใครที่เริ่มจะสะสมอาจจะสะสมเป็นช้อนกาแฟก่อนได้นะคะ
อร่อยขึ้นได้
ช้อนกาแฟเล็กๆใช่ค่ะแล้วก็
นี่เรามีการเซอร์ไว้ด้วยนะคะ
certificate เป็นหยกไทป์เอนะคะ
ค่ะเมื่อกี้เห็นเขียนไว้ข้างหน้าว่าของทุกชิ้นในร้านถ้ำหยกแห่งนี้ถ้าท่านนำไปแล้วแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ไทเอยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์
แน่นอนค่ะเพราะว่าเราตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็คือเรามั่นใจในคุณภาพและการคัดเลือกที่ดีที่สุดของเราให้กับท่านผู้บริโภคค่ะ
ค่ะนี่สำหรับข้างบนนี้นะคะด้านบนชั้นบนนี้ถ้าใครหลงใหลในพระพุทธรูปนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบให้ทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะพระพุทธรูปเนื้อหยกนะคะแกะสลักปางสมาธิ เป็นพระสังกัจจายหรือจะเป็น
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะเล็กตัวเล็กๆจะทำจากเนื้อหยกหน้า
โอ้ยงดงามทีเดียวค่ะดูพระสังกัจจายองค์นี้อาจารย์น่ารักมากเลยนะคะ
สะสม ค่ะ ค่ะ อาจารย์ชอบพระพุทธรูปด้วยค่ะดูสวยมากเลยอ่ะสวยงามมากเลย
หน้าท่านยิ้ม โอ้ยช่างเขาช่างละเมียดมากเลย
แล้วก็ สามารถยกออกจากฐานได้ทำความสะอาดได้นะคะค่ะแบบนี้ก็จะ
อ๋อค่ะ
เป็นฐาน
โอ้นี่เรามีหยกดำด้วยค่ะอาจารย์
แล้วก็ยังมีค่ะใช่ค่ะหยกดำทำเป็นแก้วชาหรือแก้วน้ำเล็กๆนะคะ
หยกดำเนี่ยโดยปกติในท้องตลาดนี่หายากมากนะคะ
ใช่ค่ะไม่ค่อยคือพอหยกส่วนใหญ่คนก็จะ
อืม
โฟกัสไปที่สีเขียวนะคะแต่ว่าบางทีตลาดไม่ได้ทราบว่าหยกมีทุกสี มาถึงชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พิเศษสุดเลยนะคะคือตามประวัติศาสตร์เนี่ยจักรพรรดิ และเชื้อพระวงศ์ในราชสำนักจีนเนี่ยจะนอนบน พระลาดเราเรียกพระลาดเสือนะคะ ที่ทำจากหยกนะคะก็จากยุคสมัยต่างๆก็อาจจะมีเป็นหยกร้อยแบบตัดสี่เหลี่ยมร้อยหรือว่าเป็นลูกปัด ที่ร้อยขึ้นมาแบบนี้ก็จะให้คือเหมือนสมัยนี้ที่เรานอนพวกที่นอนสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะก็คือเพราะเนื่องจากความที่เป็นเม็ดมีความเย็นแล้วก็นวดตัวไปด้วยนอนแล้วก็เหมือน
ค่ะ
รักษาสุขภาพไปด้วยอะค่ะ
ช่างคนที่ทำเนี่ยเวลาทำเขาน่าจะมีความใจเย็นมากเลยนะคะอาจารย์ค่อยๆเจียมาทีละเม็ดทีละเม็ด
ค่อย ค่อยมาทีแล้วที่มาร้อยนี่ต้องร้อยด้วยวัสดุที่คงทนด้วยนะคะเพื่อที่จะให้การใช้งานเป็นไปได้อย่างสมบุกสมบันพอสมควรเพราะว่าน้ำหนักคนนอนลงไปกลิ้งไปอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนที่สำคัญที่สุดคือมันเป็นผืนหยกที่เราทำขึ้นด้วยเม็ดหยก Type A นะคะคือเรียกได้ว่า Luxury สุดๆเลย High End ที่สุด
กะดูด้วยสายตานี่น่าจะประมาณสัก5,000 เมตรได้นะคะเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะน้องอุ
เอ๊ะแล้วทราบว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นป้ายโปรโมชั่นอยู่ค่ะ
ใช่จากราคาเต็ม 300,000 ตอนนี้โปรโมชั่นเหลืออยู่
150,000 บาทค่ะชุดเสื่อหยกนะคะไทเอ
เท่านั้นเอง ได้นอนบนหยก
โอ้
Type A นะคะ
มือสัมผัสนะคะเย็นมากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้ไม่น่าจะมีที่อื่นเลยค่ะต้องมาที่นี่เลยใครอยากสัมผัสแผ่นนอนสุขภาพหยก Type A ต้องมาที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะกับร้านถ้ำหยกไทเอค่ะ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณไตรเทพนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการ1ปีหลุดหนี้2ปีอยู่ดี3ปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี้คือต้องพวกเกษตรกรนี้ก็คือ1ต้องลดต้นทุน2เพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตาขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลส1ใบ ปุ๋ย1กระสอบมูลค่า 1,000 บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ นี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละ600 บาทแล้วก็1ขวดใช้ได้ถึง10 ไร่ตกไร่ละ60 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ 1,200 บาท ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ Line OA ของศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ 097 297 5146 ได้ทันทีครับ